คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาโรนะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกของเกมมาเฟียนะโรนะมีอัตราการแตกกันมาอีกแล้วนะสำหรับเกมนี้เป็นเกมใหม่ล่าสุดของทาง PG นะครับผมแล้วก็ แอบเห็นมาละ spoil นะครับผมมีเกมใหม่ที่กำลังจะออกมานะก็ทุกคนอาจจะได้เห็นเป็นปกของเกมมาเฟียเมื่อวันก่อนนะที่ผมลงไปเนาะก็คือเป็นเกมใหม่แล้วนะแต่ในเกมเนี่ยจะเป็นเกมมาเฟียนะก็ถ้าใครที่ทันเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าใครที่ไม่ทันเนี่ยก็ เอาไว้ลุ้นตอนเกมมันมาอีกทีละกันนะครับผมก็ไปแล้วนะเข้าเกมมาดีกว่าใครสนใจเข้าตัวกลุ่มโบนัสลิงก์ใต้คลิปนะครับผม Mafia Mayhem นะ มันจะโฉดมันจะโหดสมชื่อมันหรือเปล่า มาดูกันว่า วันนี้เนี่ย เอ เดียวเอียวเด ไป วายเอ้ยกระเป๋าเปิด แล้วกระเป๋าเปิดแล้วโอ้โห แม่ง combo 3-4 รอบกระเป๋าไม่เปิดสักรอบไปก่อน เล่น bet 5 auto 30ไปเลยแล้วกันนะ3 5 15 150 บาท ปึ้ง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 คูณเท่าไหร่คูณ20เข้ามาตรงนี้50 สตางค์จ่าย10 บาทถ้วน ไอ้นี่ใช้ยังไงให้หมดวะ10 บาทนี่บอกเลยว่าโอ้โห โอ้โห auto ยาวๆแล้วนะฮะไม่มีอะไรออกเลยนะแต่ว่า เงินก็ยังไม่ได้ จ่ายออกไปเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่ายังมี combo ยื้ออยู่ ยังยื้อให้ได้เงินอยู่นะแต่วันนี้เนี่ยเกมนี้ผมอยากตั้งใจจะมาซื้อ free game จริงแล้วนะขอสักรอบได้ไหม ไม่น่าจะพอว่ะ bet 4เท่าไหร่ bet 4 300เนาะ ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผมวัดใจกันบ้างเนาะเกมนี้ผมไม่ค่อยได้ซื้อ free game เลย และเกมมันก็มาได้ประมาณ 2-3 วันได้ละสำหรับเกมมาเฟียนะ โอ้คูณน้อยมาก ดูคูณดิ คูณแบบคูณ2คูณ3เงี้ยแล้วตัวจ่ายแม่งก็แบบไม่ถึง10 บาทอะไม่ถึง5 บาทสักตัวเลยนะ คือบางครั้งเนี่ยโอ้ยเห็นในกล่องเนี่ยลุ้นกัน คูณ100คูณ100อย่างเงี้ยบางคนได้คูณ100จริงแต่มาดูตัวจ่ายเนี่ยบาทเดียวก็ได้100 กว่าบาทก็ได้100เดียวแล้วนะ คือมันไม่ได้เยอะนะมันหลอกตาเราเฉยๆทุกคน เกมเนี้ยอย่างหลายๆคนที่มาบอกกันเลยว่าโอ้โหผมได้คูณ100บ่อยมากฮะคูณ120คูณโอ้โห130แต่ตัวจ่ายเนี่ยหมาไม่แดกเลย เนี่ยต้องมาดูเนี่ยคูณแค่10 กว่าแต่ว่าตัวจ่ายแม่ง8 บาท สุดท้ายคอมโบมาก็80 บาทก็เกือบ100ละก็เกือบเท่าคูณ100แล้วนะ คือหลักๆเนี่ยผมว่า ถ้านับจ่ายจริงๆอ่ะผมว่าผมเน้นตัวจ่ายดีกว่าเน้นคูณนะครับผมถึงคูณเยอะไปเนี่ยตัวจ่ายแบบขี้หมาแห้งนะไม่เอานะ สุดท้ายคูณมาก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะถ้าตัวให้คูณมันน้อยเนี่ย คูณ200เงี้ยโดน bet หนึ่งไปโดน combo บาทเดียว ก็ได้แค่200 บาท ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะก็อยู่ประมาณนี้แหละบางครั้งอาจจะกด bet 5เงี้ย เนี่ยซื้อฟรีเกมไป300จ่าย60 กว่าบาทไอ้เหี้ย น้อยเกินไปปะวะ ซื้อไปเพื่ออะไรวะนะ ไม่ยอมแพ้แล้วนะ ยัง ตั้งใจว่าอยากจะเล่น auto เกมนี้ไปเรื่อยๆก่อน เว้ยแต่มีอีก bet หนึ่งที่ผมอยากเล่นมากๆแล้วนะ ก็น่าจะเป็น bet 9เนาะไหวปะวะเนี่ยโอ้โหสูงนะ ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวก่อน <coughs> กดมือกดมือ <coughs> อุ้ยเฮ้ย เฮีย bet 9ดอกเดียวเข้าฟรีเอาแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง ผมชอบเกมนี้ตรงหมุนมันเยอะนะมันให้หมุนเราเยอะมาก15หมุนเลยนะที่มันให้มาเนี่ย ก็พอๆกับเกมตระกูลไอ้ พูดจิ๋วเนาะเท่าที่ผมนึกได้นะว่าที่มันมี หมุนมาให้15หมุนเนี่ยก็น่าจะเป็นพูดจิ๋วนะแล้วก็เกมอะไรอีกไม่รู้ เยอะเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันทาง PG อ่ะแต่ไม่คิดว่าเอ้ยเกมใหม่ๆเนี่ยของทาง PG เนี่ย จะเอามาใส่ก็ยังเอามาใส่อยู่นะ สำหรับการให้หมุน15หมุนเนี่ย แต่ตัวคูณเนี่ยบอกเลยว่าหมาไม่แดกมากๆแล้วนะดูมันจ่ายดิ อย่าบอกนะฟรีเกม bet 9แม่งจบไปอยู่90 บาทอะ80 บาท90 บาทนี่ไม่ใช่แล้วนะ อุ้ยหลังๆกระเป๋าคูณ10ไม่มีเลยนะ กระเป๋าคูณ100คูณ10เนี่ยไม่โผล่เลยนะ โผล่แต่คูณ2คูณ3เมื่อกี้3กระเป๋าอะมีแต่คูณ2อะทุกคนนะ <laughs> เปิดมาเพื่ออะไรพี่ ไม่ได้เปิด2กระเป๋าเลยว่ะ คูณ10โอ้ย20สวย อันนี้ได้อยู่118 บาท ไปต่อกำไรแล้วตอนนี้ กำไรก็เฮียแล้วนะเอามา1,100นี่หว่า ตอนนี้มีอยู่800อยู่ลืมไปแล้วนะนึกว่าเอามา500โอ้ free game bet 9ไม่สุดอะ นี่กดมือเข้าเองแล้วนะอันนี้ไม่ได้แบบ โอ้ยโอ้โหตะกี้มัน slow ตรงคูณ100นึกว่าได้แล้ว อ่ะจบไปที่290 บาทแล้วนะ ก็ยังไม่เป็นกำไรหนักเนาะยังเป็นแบบ ทุนคืนนะยังได้ทุนคืนอยู่ ฟรีเกมดอกเดียวแม่งล่อเอาซะยับเลยแล้วนะ คือหมายเหมือนจะบอกว่าเอ้ยกูเข้า free game ให้แล้วนะจากนั้นเดี๋ยวกูแดกยับแน่9 3 27โอ้โหคูณ10 20 บาท โอ้ยโอ้โหเนี่ยโอ้นะดูตัวจ่าย20 บาทแม่งกระเป๋า4กระเป๋าไม่เปิดสักกระเป๋า ดูมันทำไอ้เหี้ยตัวจ่าย20 บาทนี่ไม่น้อยนะถ้าโดนกระเป๋าหนักคูณ10แม่งก็ปาไปโอ้โห เยอะอะ คูณ20ก็โอ้โหปาไปเท่าไหร่แล้วทุกคน โอ้โหดูดิ แม่งสุดท้ายก็กลับมาจ่ายตัวแบบเท่าไหร่อ่ะ10 บาท20 บาทดูดิ ตัวจ่าย17 บาทกระเป๋า5กระเป๋าไม่เปิดสักกระเป๋า มึงจะเกินไปละ ก็คือมันสุ่มนั่นแหละทุกนะสุ่มเปิดกระเป๋าอะ อุ้ย free game มาแล้ว3ตัวใช่ free game bet 9อีกรอบนะอันนี้รอบที่2แล้วนะ free game โอ้คูณ10นี่คูณน้อยมาก คูณแบบรันทดมากแล้วนะ ผมว่าจากฟรีนี่เลยกัน ถ้าจ่ายไม่ดีก็ไม่ต่อแล้วนะ ช่างเถอะนะ อย่างน้อยเราเสียเนี่ยก็ดีกว่าไม่เสียทั้งหมดแล้วนะ เสียสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี คือถ้าเราฝืนเล่นกันเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็พาเสียทั้งหมดแล้วนะ โอ้โห เฮียฟรีเกม100 กว่าบาท หัวจะปวดเลยตรงนะอ่ะ จบไป117 บาทจุด90 สตางค์ ฟรีเกมเข้าไม่ได้ดูดีเลยตรงนะ อ่ะก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เสียไป500เองนะเพราะนะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเนาะก็ดีกว่าเสียทั้งหมดไปแล้วกันนะครับผม502 บาทถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะเก็บทุนนี้ไว้เล่นเกมอื่นกันดีกว่านะครับผมก็ไว้เจอกันฮะ